เมื่อเลิกคาดหวัง ใจจะไม่ถูกกด เมื่อกล่าวถึงความคาดหวัง สิ่งที่ควรพิจารณาเป็นอันดับแรก ไม่ใช่ว่าควรมีหรือไม่ควรมี แต่คือการมองให้เห็นบทบาทที่มันทำงานอยู่ในใจโดยไม่รู้ตัว ความคาดหวังไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว หากเกิดขึ้นพร้อมคิดว่าชีวิตควรเป็นอย่างไร ผู้คนควรเป็นอย่างไร เหตุการณ์ควรดำเนินไปในทิศทางใด ใจจึงไม่เพียงรับรู้ความเป็นจริงที่กำลังปรากฏ แต่ยังแอบซ่อนภาพของสิ่งที่อยากให้เป็นลงไปด้วย เมื่อภาพทั้งสองไม่ตรงกัน ใจก็เริ่มเกิดแรงตึง ความตึงนี้ไม่จำเป็นต้องรุนแรง อาจเป็นเพียงความรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ความกระสับกระส่ายบางเบา หรือความรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ลงตัว แต่เมื่อสะสมไปนานเข้า ใจจะคุ้นชินกับการถูกกดทับ จนไม่รู้ว่าความเบาเป็นอย่างไร ทั้งที่ภาระหลายอย่างไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากความคาดหวังที่ใจแบกไว้เอง โดยไม่ได้ตั้งใจ
ในชีวิตประจำวัน ความคาดหวังแฝงตัวอยู่ในความตั้งใจดี ในความห่วงใย และในความอยากเห็นสิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างราบรื่น ใจจึงไม่รู้สึกว่ากำลังทำร้ายตนเอง กลับเข้าใจว่ากำลังผลักดันชีวิตให้ดีขึ้น แต่ธรรมชาติของความคาดหวังคือการผูกใจไว้กับผลลัพธ์ เมื่อผลลัพธ์ยังไม่มา ใจก็รอ เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่คิด ใจก็ต่อต้าน และเมื่อผลลัพธ์ผ่านไป ใจก็สร้างความคาดหวังใหม่ขึ้นมาอีก วงจรนี้ดำเนินไปอย่างเงียบงัน จนกลายเป็นสภาพปกติของการมีชีวิตอยู่ ใจจึงแทบไม่ได้พักอย่างแท้จริง แม้ในยามที่ไม่มีปัญหาเฉพาะหน้า เพราะลึกลงไป ใจกำลังเฝ้าระวัง เฝ้าประเมิน และเฝ้าคาดการณ์อยู่ตลอดเวลา
หากพิจารณาให้ลึก จะเห็นว่าความคาดหวังไม่เพียงกดทับใจ แต่ยังทำให้ใจห่างจากความจริง ความจริงของชีวิตคือความไม่แน่นอน ความจริงของผู้คนคือการเปลี่ยนแปลง และความจริงของเหตุปัจจัย คือไม่อยู่ในอำนาจใครทั้งหมด แต่เมื่อใจคาดหวัง ใจจะเลือกมองเฉพาะส่วนที่สอดคล้องกับความอยากของตน และมองข้ามความจริงอีกด้านหนึ่งไป ความทุกข์จึงไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เปลี่ยน แต่เกิดจากใจที่ไม่ยอมให้สิ่งนั้นเปลี่ยน เมื่อใจเริ่มเห็นความสัมพันธ์นี้อย่างตรงไปตรงมา ความเข้าใจจะค่อยๆก่อตัวขึ้นโดยไม่ต้องบังคับ ไม่ใช่ความเข้าใจเชิงความคิด แต่เป็นความเข้าใจที่สัมผัสได้จากประสบการณ์ตรงว่า ทุกครั้งที่ความคาดหวังลดลง ใจจะผ่อนคลายลง และทุกครั้งที่ความคาดหวังเพิ่มขึ้น ใจจะหนักขึ้น ความรู้นี้ไม่ต้องเชื่อ ไม่ต้องยึด แต่ค่อยๆปรากฏจากการเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตประจำวัน
ใจที่แบกความหวังโดยไม่รู้ตัว ความคาดหวังเป็นสิ่งที่เติบโตขึ้นพร้อมการมีชีวิตอยู่ ยิ่งเติบโต ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งพบเจอ ใจก็ยิ่งสะสมภาพของสิ่งที่คิดว่าควรจะเป็น ภาพเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความโลภเสมอไป บางครั้งเกิดจากความหวังดี บางครั้งเกิดจากความปรารถนาให้ชีวิตราบรื่น และบางครั้งเกิดจากความกลัวว่าจะผิดหวัง เมื่อภาพของสิ่งที่ควรจะเป็นก่อตัวขึ้น ใจก็เริ่มวัดทุกเหตุการณ์ด้วยภาพนั้นโดยไม่รู้ตัว หากสิ่งที่เกิดขึ้นสอดคล้อง ใจก็ผ่อนคลายชั่วคราว หากไม่สอดคล้อง ใจก็เริ่มตึง เริ่มหนัก เริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นอย่างที่คิด ทั้งที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นเพียงสิ่งที่เกิดตามเหตุปัจจัยของมันเอง
ความหนักของใจมักไม่ได้มาจากเหตุการณ์ใหญ่โต แต่อยู่ในรายละเอียดเล็กน้อยของชีวิตประจำวัน ความคาดหวังว่าคำพูดหนึ่งควรได้รับการตอบรับ ความคาดหวังว่าความตั้งใจหนึ่งควรเห็นผล ความคาดหวังว่าความพยายามหนึ่งควรถูกเข้าใจ เมื่อความคาดหวังเหล่านี้ไม่สมหวัง ใจจะไม่เพียงรับรู้ความจริง แต่จะเพิ่มความรู้สึกผิดหวัง ความน้อยใจ หรือความคับข้องเข้าไปด้วย ใจจึงไม่เพียงแบกรับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ยังแบกการตีความของตนเองซ้อนทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง น้ำหนักของใจจึงเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น และเมื่อเกิดซ้ำบ่อยเข้า ใจก็เริ่มคุ้นชินกับความตึงนี้ จนเข้าใจผิดเป็นสภาพปกติของชีวิต เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไป จะเห็นว่าความคาดหวังทำให้ใจอยู่ในภาวะเฝ้ารออยู่เสมอ รอให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามที่คิด รอให้ผู้คนเปลี่ยนไปตามที่หวัง และรอให้สถานการณ์คลี่คลายในทิศทางที่ใจต้องการ การเฝ้ารอเช่นนี้ทำให้ใจไม่เคยอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ แม้ในยามที่ทุกอย่างดูสงบ ใจก็ยังไม่วาง เพราะลึกลงไปยังมีเงื่อนไขที่รอการตอบสนองอยู่ตลอดเวลา ความสงบจึงเป็นเพียงผิวหน้า แต่ภายในยังมีแรงกดที่ละเอียดและต่อเนื่อง
ความคาดหวังยังทำให้ใจเผลอคิดว่าตนเองควบคุมสิ่งต่างๆได้มากกว่าความเป็นจริง เมื่อสิ่งใดไม่เป็นไปตามคิด ใจก็จะรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดพลาด ทั้งที่ความจริงแล้ว สิ่งทั้งหลายต่างดำเนินไปตามเหตุปัจจัยของมัน ความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ความไม่แน่นอนเป็นธรรมดา แต่ใจที่คาดหวังจะมองความธรรมดานี้เป็นปัญหา เป็นอุปสรรค และเป็นความสูญเสีย ใจจึงต่อต้านความจริงโดยไม่รู้ตัว และการต่อต้านนี้เองที่ทำให้ใจถูกกด ไม่ใช่เพราะความจริงรุนแรง แต่เพราะใจไม่ยอมให้ความจริงเป็นอย่างที่มันเป็น เมื่อเริ่มมองเห็นเช่นนี้ ความเข้าใจจะค่อยๆซึมซับว่า ความคาดหวังไม่ได้ให้ความมั่นคงแก่ใจอย่างที่เคยคิด กลับทำให้ใจต้องคอยปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ระหว่างสิ่งที่อยากให้เป็นกับสิ่งที่กำลังเป็น ช่องว่างระหว่างสองสิ่งนี้ คือพื้นที่ที่ความทุกข์อาศัยอยู่ ยิ่งช่องว่างกว้าง ใจก็ยิ่งหนัก ยิ่งพยายามเติมช่องว่าง ใจก็ยิ่งเหนื่อย และเมื่อไม่เห็นที่มาของความเหนื่อย ใจก็โทษสิ่งรอบตัว โทษผู้คน และโทษสถานการณ์ โดยไม่เห็นว่าต้นตอที่แท้จริงอยู่ที่การแบกความคาดหวังไว้แน่นเกินไป การเริ่มเห็นภาระของความคาดหวัง จึงไม่ใช่การตำหนิใจ แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ปัญญาได้ทำงาน เมื่อใจเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักที่แบกอยู่ ใจจะเริ่มตั้งคำถามกับความจำเป็นของน้ำหนักนั้นเอง โดยไม่ต้องมีใครบอก และเมื่อการเห็นนี้ค่อยๆชัดขึ้น ใจจะเริ่มเข้าใจจากภายในว่า ความเบาไม่ได้มาจากการเปลี่ยนโลกภายนอก แต่เริ่มจากการมองเห็นสิ่งที่ใจแบกอยู่ตลอดเวลา โดยไม่รู้ตัว ความคาดหวังกับแรงกดที่ค่อยๆสะสม เมื่อใจเริ่มแบกความคาดหวัง ใจจะไม่ได้รู้สึกหนักในทันที แต่ความหนักนั้นจะค่อยๆสะสมอย่างเงียบงัน คล้ายหยดน้ำที่ตกลงบนพื้นดินทีละหยด แม้หยดเดียวจะไม่เห็นผล แต่เมื่อเวลาผ่านไป พื้นดินย่อมเปียกชุ่ม ใจก็เช่นเดียวกัน ความคาดหวังเล็กน้อยในแต่ละวัน เมื่อรวมกันเข้า จะกลายเป็นแรงกดที่แทรกซึมอยู่ในทุกอิริยาบถ การพูด การฟัง การทำงาน และการพักผ่อน ใจจึงไม่เคยว่างจากการประเมินว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่คิดหรือไม่
แรงกดนี้ไม่ได้แสดงออกมาเป็นความทุกข์รุนแรงเสมอไป บางครั้งเป็นเพียงความรู้สึกเร่งรีบ บางครั้งเป็นความกังวลที่ไม่ชัดเจน และบางครั้งเป็นความรู้สึกว่าไม่อาจผ่อนคลายได้เต็มที่ แม้ในช่วงเวลาที่ควรสบาย ใจก็ยังเหมือนมีสิ่งค้างคา เพราะลึกลงไปยังมีเงื่อนไขบางอย่างที่รอให้สมบูรณ์ เมื่อใจผูกความสงบไว้กับเงื่อนไข ใจก็ไม่อาจสงบได้จริง จนกว่าเงื่อนไขนั้นจะถูกตอบสนอง และเมื่อเงื่อนไขหนึ่งสิ้นสุด ใจก็สร้างเงื่อนไขใหม่ขึ้นมาอีกอย่างรวดเร็ว
ความคาดหวังยังทำให้ใจเผลอผูกคุณค่าของตนเองไว้กับผลลัพธ์ เมื่อสิ่งใดสำเร็จ ใจก็รู้สึกว่าตนมีค่า เมื่อสิ่งใดไม่เป็นไปตามคิด ใจก็รู้สึกว่าตนบกพร่อง การผูกเช่นนี้ทำให้ใจสั่นไหวตลอดเวลา เพราะผลลัพธ์ไม่เคยอยู่คงที่ ความสำเร็จและความล้มเหลวสลับกันไปตามเหตุปัจจัย แต่ใจที่คาดหวังจะยึดเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องชี้วัดตนเอง ใจจึงไม่เพียงรับมือกับสถานการณ์ แต่ยังต้องรับมือกับการตัดสินตนเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อมองให้ละเอียด จะเห็นว่าความคาดหวังทำให้ใจแคบลง ใจจะมองเห็นเฉพาะเส้นทางที่ตนอยากให้เกิด และมองข้ามความเป็นไปได้อื่น ๆ ที่ชีวิตกำลังเสนอให้ เมื่อเหตุการณ์ไม่เป็นไปตามเส้นทางนั้น ใจก็จะต่อต้านทันที ความต่อต้านนี้ไม่จำเป็นต้องแสดงออกทางกายหรือวาจา แต่อยู่ในความรู้สึกขัดเคือง ความไม่ยอมรับ และความอึดอัดภายใน ซึ่งล้วนเป็นรูปแบบของแรงกดที่ใจสร้างขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว แรงกดจากความคาดหวังยังทำให้ใจอ่อนล้า แม้จะไม่ได้ทำงานหนักทางกาย เพราะใจต้องคอยปรับตัวระหว่างความจริงกับความอยากอยู่ตลอดเวลา การปรับตัวเช่นนี้ใช้พลังอย่างมาก แต่เป็นพลังที่มองไม่เห็น ใจจึงเหนื่อยโดยไม่รู้สาเหตุ และเมื่อไม่รู้สาเหตุ ใจก็พยายามหาทางแก้จากภายนอก เปลี่ยนสถานการณ์ เปลี่ยนผู้คน หรือเปลี่ยนเงื่อนไข โดยไม่เห็นว่าต้นตอของความล้าอยู่ที่การไม่ยอมวางความคาดหวังลง เมื่อเริ่มมองเห็นแรงกดที่สะสมจากความคาดหวัง ใจจะค่อยๆเข้าใจว่า ความทุกข์จำนวนมากไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ชีวิตมอบให้ แต่เกิดจากสิ่งที่ใจเรียกร้องจากชีวิต เมื่อใจเรียกร้องน้อยลง แรงกดก็จะเริ่มเบาบาง แม้เหตุการณ์ภายนอกจะยังเหมือนเดิม แต่ภายในกลับรู้สึกต่างออกไป ความตึงเริ่มคลาย ความเร่งเริ่มลด และพื้นที่ภายในเริ่มกว้างขึ้น โดยต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ จากภายนอก เมื่อใจเริ่มเห็นความจริง โดยไม่ต่อรอง เมื่อแรงกดจากความคาดหวังเริ่มถูกมองเห็น ใจจะค่อยๆ เปลี่ยนท่าที จากการต่อต้าน มาเป็นการยอมรับอย่างเงียบงัน การยอมรับในที่นี้ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อชีวิต แต่เป็นการยอมให้ความจริงปรากฏ โดยไม่ต้องใส่เงื่อนไขเพิ่ม ใจจึงเริ่มสัมผัสได้ว่า ความจริงไม่ได้โหดร้ายอย่างที่เคยคิด ความโหดร้ายจำนวนมาก เกิดจากการที่ใจพยายามต่อรอง กับสิ่งที่ไม่อาจต่อรองได้ เมื่อการต่อรองลดลง ใจก็ไม่ต้องใช้พลังในการดึงรั้งหรือผลักไส ความเหนื่อยจึงค่อยๆ ลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ การเห็นความจริงเช่นนี้ทำให้ใจเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เพราะไม่มีภาพของสิ่งที่ควรจะเป็น มาบดบังสิ่งที่กำลังเป็น ใจจึงมองเหตุการณ์ต่างๆ อย่างตรงไปตรงมา เห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความไม่แน่นอนเป็นความไม่แน่นอน โดยไม่รีบตีความเป็นความผิดพลาดหรือความสูญเสีย เมื่อใจต้องไม่ต้องตีความซ้ำซ้อน ภาระภายในก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด แม้สถานการณ์จะยังมีความท้าทาย แต่ใจก็ไม่ถูกกดเหมือนเดิม
เมื่อใจเลิกต่อรอง ความคาดหวังก็เริ่มคลายตัวลงโดยไม่ต้องฝืน ใจไม่ต้องสั่งให้ตนเองปล่อย แต่ความปล่อยเกิดขึ้นเองจากความเข้าใจที่ชัดขึ้น การปล่อยในลักษณะนี้ไม่ทิ้งความรับผิดชอบ ไม่ทิ้งความตั้งใจดี แต่ทิ้งความอยากควบคุมผลลัพธ์ ใจจึงทำสิ่งต่างๆ ด้วยความสงบมากขึ้น เพราะไม่ต้องคอยกังวลว่าจะได้หรือไม่ได้ตามที่คิด ความสัมพันธ์กับผู้คนก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อความคาดหวังลดลง ใจก็เปิดพื้นที่ให้ผู้อื่นเป็นอย่างที่เขาเป็น ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องดึง และไม่ต้องกดดัน ความไม่เข้าใจที่เคยเกิดจากความหวังว่าผู้อื่นควรคิดหรือรู้สึกเหมือนตน ก็เริ่มคลี่คลาย ใจจึงรับฟังได้มากขึ้น เห็นใจได้มากขึ้น และขัดแย้งภายในน้อยลง แม้จะยังมีความเห็นต่าง แต่ใจก็ไม่ตึงเหมือนก่อน
เมื่อพิจารณาให้ลึก จะเห็นว่าใจที่ไม่ต่อรองกับความจริง เป็นใจที่เริ่มเป็นอิสระจากเงื่อนไข ความสงบไม่ถูกผูกไว้กับความสำเร็จ ความพอใจไม่ถูกผูกไว้กับการยอมรับ และคุณค่าไม่ถูกผูกไว้กับผลลัพธ์ ใจจึงไม่สั่นไหวง่าย แม้เหตุการณ์จะเปลี่ยน ใจก็ยังตั้งอยู่ได้ เพราะไม่ได้ยึดสิ่งใดเป็นที่พึ่งถาวร การเห็นความจริงโดยไม่ต่อรองทำให้ใจเริ่มสัมผัสรสของความเบาอย่างที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ความเบานี้ไม่ได้เกิดจากการได้สิ่งที่ต้องการ แต่เกิดจากการไม่ต้องการให้ความจริงเป็นอย่างอื่น ใจจึงเริ่มพักได้อย่างแท้จริง แม้จะยังอยู่ท่ามกลางความเคลื่อนไหวของชีวิต ความนิ่งภายในก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน และพื้นที่แห่งความสงบก็เริ่มขยายตัวออกไป โดยไม่ต้องมีการบังคับใดๆ
ใจที่เบาลงเมื่อไม่ผูกชีวิตไว้กับผลลัพธ์ เมื่อความคาดหวังค่อยๆคคลาย ใจจะเริ่มรู้สึกถึงพื้นที่ว่างภายในที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน พื้นที่นี้ไม่ได้เกิดจากการหนีปัญหา หรือการตัดขาดจากโลก แต่เกิดจากการไม่ผูกชีวิตไว้กับผลลัพธ์เหมือนเดิม สิ่งที่เคยต้องได้ สิ่งที่เคยต้องเป็น และสิ่งที่เคยต้องสำเร็จ เริ่มลดบทบาทลงอย่างเงียบงัน ใจยังทำหน้าที่ ยังดำเนินชีวิต ยังรับผิดชอบต่อสิ่งต่างๆ แต่ต้องไม่แบกความหมายของความสำเร็จหรือความล้มเหลวไว้แน่นเหมือนก่อน ความเบาที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช้ความเฉยชา แต่เป็นความโล่งที่ไม่ถูกกดด้วยเงื่อนไข เมื่อใจไม่ผูกชีวิตไว้กับผลลัพธ์ ใจก็ไม่ต้องคอยคำนวณตลอดเวลาว่า สิ่งที่ทำจะนำไปสู่อะไร ความกังวลที่เคยแทรกอยู่ในทุกการกระทำค่อยๆลดลง การทำสิ่งต่างๆ จึงเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา ทำเพราะควรทำ ไม่ใช่ทำเพื่อแลกกับความคาดหวังบางอย่าง ใจจึงต้องไม่เร่ง ไม่ต้องกดดัน และไม่ต้องเคี่ยนตนเองให้เดินไปไกลเกินกำลัง ความสัมพันธ์ระหว่างใจและการกระทำเริ่มเรียบง่ายขึ้น
ในภาวะเช่นนี้ ใจจะเริ่มเห็นว่า ผลลัพธ์เป็นเพียงสิ่งที่เกิดตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่เครื่องพิสูจน์คุณค่าของชีวิต สิ่งใดสำเร็จก็เป็นผลของเหตุที่พร้อม สิ่งใดยังไม่เป็นไป ก็เป็นผลของเหตุที่ยังไม่ครบ ใจจึงไม่ต้องเอาตนเองเข้าไปผูกกับผลเหล่านั้น ความรู้สึกผิด ความรู้สึกด้อย หรือความรู้สึกเหนือกว่าที่เคยเกิดจากการเปรียบเทียบ ก็เริ่มจางลง เพราะใจไม่ใช้ผลลัพธ์เป็นกระจกสะท้อนตัวตนอีกต่อไป
เมื่อใจไม่ผูกชีวิตไว้กับผลลัพธ์ ความกลัวก็เริ่มลดอำนาจลง ความกลัวที่จะผิดพลาด ความกลัวที่จะไม่เป็นอย่างที่คิด และความกลัวที่จะถูกมองไม่ดี ล้วนมีรากมาจากความคาดหวังทั้งสิ้น เมื่อความคาดหวังคลาย ความกลัวก็มีที่ยืน ใจจึงกล้ารับความไม่แน่นอนมากขึ้น ไม่ใช่เพราะไม่กลัวเลย แต่เพราะไม่ต้องการให้ทุกอย่างแน่นอนตามใจตนเอง ใจยอมรับความเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยไม่ต่อต้าน
ในความสัมพันธ์กับโลกภายนอก ใจที่ไม่ผูกกับผลลัพธ์จะเริ่มอ่อนโยนขึ้น การพบเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด ไม่ถูกมองเป็นศัตรู แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมดา ความผิดพลาดไม่ถูกมองเป็นความล้มเหลวถาวร แต่เป็นเพียงช่วงหนึ่งของกระบวนการ ใจจึงไม่แข็ง ไม่ตึง และไม่ปิด แม้จะต้องเผชิญกับความไม่สมหวัง ใจก็ยังรักษาความสงบในภายในไว้ได้ ความเบาที่เกิดจากการไม่ผูกชีวิตไว้กับผลลัพธ์ทำให้ใจเริ่มสัมผัสความเป็นอิสระอย่างแท้จริง อิสระที่ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างลงตัว อิสระที่ไม่ต้องรอให้ใครยอมรับ และอิสระที่ไม่ต้องรอให้อนาคตพิสูจน์อะไร ใจจึงอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง โดยไม่ต้องแบกความหมายเกินจำเป็น และในความเรียบง่ายนี้เอง ความสงบก็เริ่มฝังรากลึกลงไปในใจอย่างมั่นคง
ใจที่ไม่ถูกกดและการสิ้นสุดของการแบก เมื่อความคาดหวังค่อยๆเลือนหายไปจากใจ ใจจะเริ่มรับรู้สภาวะหนึ่งที่ไม่ต้องอธิบายมากนัก เป็นสภาวะที่ไม่ตึง ไม่เร่ง และต้องไม่ต้องผลักดันอะไรให้เป็นไปตามภาพในหัว ใจในภาวะนี้ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ชีวิตไม่จำเป็นต้องเรียบร้อย และเหตุการณ์ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามต้องการ แต่ใจก็ไม่ถูกกดเหมือนก่อน ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ความสุขแบบตื่นเต้น หากเป็นความนิ่งที่มั่นคง เป็นความสงบที่ไม่ต้องพึ่งเหตุปัจจัยภายนอกมากำหนด ใจที่ไม่ถูกกด จะเริ่มเห็นชีวิตตามความเป็นจริงมากขึ้น เห็นว่าความไม่สมหวังเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต เห็นว่าความสำเร็จเป็นเพียงช่วงหนึ่งของกระแสเหตุปัจจัย และเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ศัตรูที่ต้องเอาชนะ ใจจึงไม่ต้องเตรียมตัวรับมือกับทุกความเป็นไปได้อย่างตึงเครียด เพราะเข้าใจแล้วว่า ไม่อาจควบคุมทุกอย่างได้ และไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างเพื่อใจอยู่ได้
เมื่อความคาดหวังสิ้นสุดลง ใจจะหยุดการเปรียบเทียบโดยไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเปรียบตนกับผู้อื่น ไม่ต้องเปรียบวันนี้กับวันก่อน และไม่ต้องเปรียบชีวิตกับภาพในความคิด การหยุดเปรียบนี้ทำให้ใจกลับมาอยู่กับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าอย่างเรียบง่าย สิ่งเล็กน้อยที่เคยมองข้าม กลับมีคุณค่า เพราะไม่ได้ถูกบดบังด้วยความอยากที่มากเกินไป ใจจึงรู้สึกเต็มได้ โดยไม่ต้องเติมอะไรเพิ่ม ในภาวะที่ใจไม่ถูกกด ความสัมพันธ์กับผู้คนก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ใจไม่เรียกร้องให้ใครต้องเป็นอย่างที่คิด ไม่กดดันให้ใครต้องเข้าใจ และไม่คาดหวังให้ใครต้องเติมเต็มความรู้สึกของตน ความสัมพันธ์จึงเบาลง เหลือเพียงการพบกันตามเหตุปัจจัย มีความเมตตาโดยไม่ต้องมีเงื่อนไข และมีความเข้าใจโดยไม่ต้องบังคับ เมื่อความคาดหวังไม่แทรก ความขัดแย้งในภายในก็ลดลงอย่างมาก ใจที่ไม่ถูกกดยังเป็นใจที่พร้อมเผชิญความจริงโดยไม่หนี แม้จะมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น ใจก็ไม่ซ้อนความทุกข์เพิ่มด้วยคำถามว่าทำไมต้องเป็นเช่นนี้ ความเจ็บจึงจบลงตามธรรมชาติ ไม่ลุกลามเป็นความขมขื่นหรือความคับแค้น ใจเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบ และปล่อยให้สิ่งนั้นผ่านไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง
เมื่อมองย้อนกลับไป จะเห็นว่าภาระจำนวนมากที่เคยแบก ไม่ได้จำเป็นต่อการมีชีวิตอยู่เลย ความคาดหวังที่เคยคิดเป็นแรงผลัก กลับเป็นสิ่งที่กดทับใจมาโดยตลอด เมื่อภาระนี้ถูกวางลง ใจจึงกลับคืนสู่สภาพที่อ่อนโยน เป็นใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องแข่งขัน และไม่ต้องเร่งรีบไปถึงที่ใดเป็นพิเศษ ในที่สุด ใจที่เลิกคาดหวัง ไม่ได้กลายเป็นใจที่ว่างเปล่า แต่เป็นใจที่เต็มด้วยความเข้าใจ เข้าใจธรรมชาติของชีวิต เข้าใจขอบเขตของตน และเข้าใจว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่การได้ทุกอย่างตามใจ แต่เกิดจากการไม่บังคับให้ชีวิตต้องเป็นอย่างอื่น ใจจึงอยู่อย่างเบา วางอย่างเป็นธรรมชาติ และดำเนินไปตามกระแสของเหตุปัจจัย โดยไม่ถูกกดอีกต่อไป